เจ้าสาวออกมาแล้ว ไกลมากเลยมองไม่ชัด จะว่าไปนางมีฐานะอะไรกันแน่นะได้ยินมาว่านางไม่ใช่คนหนูตระกูลร่ำรวยและมีอำนาจอะไรหรอกไม่รู้สิ ข้าได้ยินมาว่านางเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่ฝ่าบาทพามาจากแคว้นเฉิน หญิงสาวชาวบ้านยังเป็นคนของแคว้นเฉินอีก ไม่มั้งฝ่าบาทมีฐานะเช่นนี้เจ้าหญิงสาวชาวบ้านมาจากแคว้นเฉินมาเป็นพระชายาได้อย่างไร ใครจะไปรู้ล่ะ หรือว่านางจะงดงามดั่งเทพธิดากันนะ มันก็ไม่แน่หรอก อยากจะเห็นจริงๆว่าพระชายาขององค์รัชทายาทจะหน้าตาเป็นอย่างไร คิดเพ้อเจ้อจะสามารถมองเห็นฝ่าบาทได้ด้วยหรือ ใครกันนะ ห้องเฮาเหนียงเหนียง โอ้ย จะทำอะไร เจ้าก็คือ จิงซีสินะ น่ารักจริงๆแต่เจ้ามันน่ะก็แค่สัตว์ตัวหนึ่งเท่านั้นล่ะ ห้องเฮานางก็คือเสด็จแม่ของปลายหมูเย่อย่างนั้นหรือพูดจาช่างน่ารังเกียจจริงๆหากมีธุระก็ปล่อยข้าก่อนค่อยว่ากันได้หรือไม่ เก่งว่าจะไม่ได้หรอก ถึงข้าจะไม่มีความโกรธแค้นกับเจ้า แต่ทำเพื่อเสี่ยวเย่คงต้องจัดการเจ้าในวันนี้ซะ ห้องเฮาเหนียงเหนียงไม่ได้นะเพคะ คุณหนูชิงเซียอาจจะเป็นจิ้งจอกวิญญาณตัวสุดท้ายแล้วนางสำคัญมากนะเพคะ ถ้าท่านทำเช่นนี้องค์ราชทายาทก็จะ ทำให้นางหุบปากซะตอนนี้ข้าไม่มีเวลามาจัดการนางพระยาข้าเหนียงเหนียง เพียเสี่ยวกุย โอ้ย นางทำจริง สภาพข้าในตอนนี้จะสู้กับผู้ใหญ่ได้อย่างไร บ้าที่สุดปลายมูเย่ท่านมันเลวจริงๆ ทรมานเหลือเกินเจ็บคอมากเลยข้าต้องตายจริงๆแล้วเหรอนี่ ไม่นะ อย่านะ ไม่นะ อย่านะ ไม่นะ ชิงซี โอ้ย พริ้ง อ๋อ ท่านหน้าดำ ท่าน หน้าดำ ท่าน ทำไมท่านเพิ่งจะมา ข้าเกือบจะตายไปแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน มาที่นี่อย่างแปลกประหลาดกลายเป็นสุนัขจิ้งจอก คนที่เจอคนแรก เขาหลอกข้า คนที่อยากจะอภิเษกสมรสกับข้าแม่ของเขากับที่จะฆ่าข้า ข้าอยากกลับบ้าน <laughs> เอาละไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วขอโทษที่ข้ามาช้า ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> ใจเย็นๆจะได้หรือไม่ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่ ไปโมเยหาตัวแทนดูท่าทางเหมือนเจ้ามาก แต่ว่า ข้าเห็นแวบแรกก็รู้ว่านั่นไม่ใช่เจ้า ข้าประเมินสิ่งที่ข้ารู้จักในตัวเจ้าต่ำเกินไป เรื่องนี้พวกเราค่อยว่ากันตอนนี้ ข้าเกือบลืมไปเลย เอ๊ะ นี่ทำไมถึง ห้องเฮา เสี่ยวกุ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ข้าฆ่าคนอย่างนั้นหรือ ท่านหน้าดำเดี๋ยวก่อนท่านคิดจะทำอะไร นางยังไม่ตาย เจ้ากล้าทำอะไรข้า ข้าของแคว้นตงเจ้าคิดว่าเจ้ายังสามารถ หนีออกจากเขตแดนแคว้นตงอย่างปลอดภัยอย่างนั้นสินะ อย่ามาเบ่งอำนาจอยู่ที่นี่ ฝีมือของเทพของฮองเฮาหลินแห่งแคว้นตงอยู่ที่แคว้นเฉินได้ยินมาหมดแล้วหากท่านตายไป ความแค้นที่สะสมมานานนับหลายปีก็จะแก้แค้นองค์รัชทายาทในทันที ถึงตอนนั้นไม่รู้ว่าองค์รัชทายาทจะมีเวลาหลงเหลืออยู่หรือไม่ ยังจะสนใจเรื่องพวกนี้หนีออกไปจากแคว้นตงอย่างนั้นหรือ เสวียนยุนหวี เดี๋ยวก่อน อย่าฆ่านางอย่าฆ่านางคนนั้นเลย จริงสิหญิงผู้นี้เกือบบีบคอเจ้าจนตายนะ ข้าฆ่านางให้เจ้าหายโมโหไม่ดีกว่าหรือ แต่นางก็ไม่ได้บีบคอข้าจนตายนี่ ข้าไม่เข้าใจการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์อะไรของพวกท่านสักเท่าไหร่ แต่ถ้าฆ่าคนอื่นต่อหน้าข้าข้าคงรู้สึกเป็นบาปทางใจ นางคิดจะฆ่าข้าข้าก็ทำร้ายนางไปแล้วพวกเราหายกันแล้วจะได้ไม่ได้โปรดล่ะ ก็ได้ข้ารับปากเจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ข้าอยากทำข้อแลกเปลี่ยนกับห้องเฉิน ไม่รู้ว่าห้องเฉินจะสนใจหรือไม่